สวัสดีครับภูมินทร์วิเชียรทองครับทีมไทยจิตรเจริญดีเซลครับสนามที่จะถึง Souped Up นี่ก็คือว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องตัวใหม่ขึ้นเพื่อที่จะไปสู้ใน Souped Up ครับผมเตรียมตัวตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแต่ว่าเหลือยกเครื่องตัวเก่าออกแล้วก็เพื่อที่ได้เอาเครื่องตัวใหม่ขึ้นครับผมสนามบุรีรัมย์ run แรกที่ qualify นั้นมีปัญหากับเกียร์นิดหน่อยครับผมส่วน run ที่ 2 ก็วิ่งได้เวลาเต็มเส้นก็วิ่งอยู่เวลา 9.0 ครับในรอบ battle คือรถมีปัญหาในรถไหลในรอบชิงไฟรอบออกตัวนะครับผมใช่ทำให้ ฟาวไปก็เลยตกรอบ 8 คันครับก็สนามนี้มีการแก้ไขก็ในเรื่องของช่วงล่างก็จะแก้ไข weight balance ใหม่ใน ช่วงสนามที่แล้วมีอาการออกตัวแล้วรถมันเต้นๆก็แก้ไขช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์ที่กำลังจะ up ขึ้นใหม่กับเทอร์โบลูกใหม่ที่BL Turbo กำลังจัดการมาให้ครับผมในรอบ qualify เริ่มจาก run แรกก็คือ รถมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นิดหน่อยพอวิ่งไปเกียร์3เกียร์3เข้าแล้วมันเด้งออกก็เลยทำให้ run นั้นไม่มีเวลา ครับผมหลังจาก run นั้นเสร็จเราก็แก้ไขซ่อมเกียร์เสร็จแล้วก็มา run ที่2รอบที่2ก็ run นั้นก็วิ่งไปได้สุดเส้น แต่ว่ามีปัญหาในรอบออกตัวรอบ รถที่มันออกตัวไปมีอาการเต้นนิดนึงสายนิดนึงทำให้เสียอาการช่วงออกตัว ครับแต่ว่า run ที่2ก็ได้เวลาอยู่ 9.0 ซึ่งก็ยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ก็กะว่าเราจะมา ใส่เต็มที่ในรอบ8คันรอบชิงไฟเกิดกอรอบสูงเกินไปแล้วทีนี้ทำให้รถไหลก็ทำให้ฟาวไปครับตอนนั้น battle อ๋อเพราะกะว่ารอบชิงไฟกะว่าหัวเต็มที่ตอนนั้นเนี่ยก็คือพี่ตะ แต่ว่าพี่ตะก็เหนือกว่าผมอยู่แล้วผมก็กะ แลกไฟเต็มที่เลยครับทีนี้มันเกิดอาการรถไหลซะก่อนก็เลย ตกรอบไปก่อนครับใช่ไม่มีเวลา run นั้นครับสนามนี้ก็วางแผนก็เอา เครื่องตัวใหม่ขึ้นก็จะมี up ขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ CC ที่เยอะขึ้น ใช่ครับก็กะว่าใส่เต็มตั้งแต่ run แรกเลยเอาให้เห็นเวลาที่ดีที่สุดงาน Racing Mania ก็ จัดมายาวนานแล้วครับตอนนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆงานจัดงานดีขึ้นทุกๆปีมีกิจกรรมมาให้พวกเราสนุกกันเยอะแยะมากมายเลยครับผมฝากถึงแฟนๆสนามต่อไปงาน Souped Up ซึ่ง Racing Mania เข้าไปจัดร่วมด้วย ก็ฝาก แฟนๆมาให้กำลังใจพวกเรารุ่นของ Super Revo กับ Revo Pro 2 รุ่นเข้าไปวิ่งแจมด้วยครับฝากมาให้กำลังใจพวกเราทุกทีม ครับ ฝากถึงผู้แข่งครับเตรียมตัวให้พร้อมเจอกันที่ Souped Up Thailand ครับผมเริ่มแรกทางร้านรับ Modify ตกแต่งเครื่องยนต์ในเรื่องของ Toyota อยู่แล้วครับทีนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในงาน Racing Mania เริ่มแรก Big Six แล้วมาเป็น Big Ten พอ Big Ten เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมกันคือ1ใน 10 อู่ที่ทาง Racing Mania คัดเลือกมา ครับผมเพราะเราได้มีโอกาสเข้าไปในร่วมแข่งขันในตรงนั้นก็เราก็มีผลงาน เรื่อยๆมาสะสมมาติดอันดับบ้างแพ้บ้างมาไปจนถึง Big Ten จบไป และทีนี้ก็มาเปิดเป็นรุ่นของ Super Revo ก็ตำแหน่งที่ได้ดีที่สุดของ Super Revo ก็อยู่อันดับที่ 3 ครับก็มีอันดับที่ 3 ติดอันดับมาเรื่อยๆ จนคะแนนสะสมประจำปีครับอยู่อันดับที่ 3 อยู่ 2 ปีซ้อนครับผมในปีนี้ก็นี่งานจัดมา 2 สนามแล้วครับ ทีนี้สนามแรกผม มีปัญหานิดหน่อยไม่ได้ไปร่วมงาน สนามที่ 2 ที่ผ่านมาที่บุรีรัมย์ใช่ก็ได้ไปร่วมงานมาครับ แล้วก็สนามต่อไปก็ที่ซุปอัพเดี๋ยวเราเจอกันนะครับสถิติที่ดีที่สุดของคันนี้ Super Revo คันนี้ก็คือวิ่งไว้ดีสุดเมื่อ Souped Up ปีที่แล้วก็ 8.9 เพราะเครื่องยนต์สมบูรณ์ 100%แต่ว่าเหมือนกับว่าเราย้ำอยู่กับที่เดิมว่าประมาณสัก 2 ปีได้แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้มีการอัพ CC ขยับอะไรเพิ่มเติม ใช่ครับก็เดี๋ยวสนามนี้เราก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วครับ ขยับ CC ขยับความจุขยายความจุอะไรพวกนี้ครับ ระบบส่งกำลังตอนนี้ก็ถือว่า ผมมีอะไหล่ spare อยู่ประมาณ2-3 ชุด ใช่ครับ ก็คือหลังจากที่แก้ไขมาตอนนี้ยังไม่เจอปัญหาอยู่ ยังไม่เจอปัญหาอีก เพราะว่าหลังจากที่มันขาดไปเมื่อ ปีที่แล้วก็แก้ไขมาถือว่าเกือบเต็มร้อยแล้วครับ ในความที่ยังมือใหม่ยังชั่วโมงบินยังไม่เยอะในความกดดันก็ ตื่นเต้นไปหน่อย <laughs> ครับผมเพราะความสนุกของรายการ Racing Mania ก็ เสน่ห์ของการ battle นะครับผมว่ามัน รถแรงอย่างเดียวผมมองว่ามันไม่เพียงพอต้องพร้อมกับความสมบูรณ์ทุกอย่างฝากถึงแฟนๆ XO ก็ วันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคมนี้งาน Souped Up ครับผมก็อยากให้แฟนๆทุกคนไป ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจที่สนามหรือที่ไลฟ์สด ก็ตอนร้านอยู่ที่ปากเกร็ด แยกสวนสมเด็จครับผมต้องทางการติดต่อครับ 086 ครับ 565 5956 ครับ หรือแฟนเพจไทยจิตรเจริญดีเซลครับผม